สัญจรจังหวัดบึงกาฬ1 มิถุนายน 2568 นะคะท่านผู้ชมนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะ งวดวันที่1ที่จะถึงนี้นะคะ หวยสัญจรจังหวัดบึงกาฬนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 27 พฤษภาคม 2568 นะคะวันนี้นะคะแอดมินมีแนวทางมีตัวเลขหวยสัญจรจังหวัดบึงกาฬนะคะ เอามาแบ่งปันนะคะเราจะมาดูใน จังหวัดบึงกาฬนะคะว่ามีตัวเลขตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะเพราะว่างวดที่จะถึงนี้นะคะสัญจรที่จังหวัดบึงกาฬนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีตัวเลขตัวไหนบ้างนะคะเพราะว่าใกล้จะถึงแล้วนะคะวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสัญจรบึงกาฬมีตัวเลขตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ หมู่บ้านนะคะมีทั้งหมด615หมู่บ้าน53ตำบล8อำเภอเป็นจังหวัดที่ลำดับที่77นะคะผู้ว่า ลำดับผู้ว่าก็คือลำดับที่11นะคะผู้ว่าเกิดนะคะเกิดวันที่9เดือน2เดือนกุมภาพันธ์นะคะ2514นะคะอายุก็54 55นะคะท่านผู้ชมเนาะ ดำรงตำแหน่งนะคะตั้งแต่วันที่17เดือน12 2566นะคะรหัสไปรษณีย์นะคะ 38,000 นะคะ ISOTH นะคะ316638นะคะรหัสโทรทางไกลนะคะ042ค่ะอันดับพื้นที่52นะคะอันดับประชากรนะคะ62และก็ความหนาแน่นของประชากรนะคะอยู่ที่49นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ตัวเลขนะคะที่ดูนี่นะคะก็คือ ลำดับ ผู้ว่านะคะลำดับที่11นะคะก็เป็นเลข เบิ้ลนะคะแล้วก็ จังหวัดนะคะเป็นจังหวัดที่77ด้วยนะคะ จังหวัดที่77นะคะก็เป็นเลขเบิ้ลเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ ISOTH นะคะ166ก็เป็นเลขเบิ้ลเหมือนกันนะคะรหัสไปรษณีย์38,000นะคะ เลขเบิ้ลเยอะนะคะ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่17เดือน12พ.ศ. 2566ก็เบิ้ลอีกนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นยังไงบ้างคะ ตัวเลขนะคะอายุท่านนะคะท่านผู้ว่านะคะก็54 55ก็เบิ้ลอีกนะคะท่านผู้ชมเลขเบิ้ลเยอะมากเลยนะคะก็ลองดูนะคะลองพิจารณาดูนะคะว่า ตัวเลขสัญจรจังหวัดบึงกาฬมีตัวไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูสถิตินะคะ เราจะมาดูสถิติ หวยสัญจรภาคอีสานนะคะ5ครั้งสุดท้ายนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะขอนแก่นนะคะวันที่1เดือน7 61นะคะขอนแก่น51026นะคะชัยภูมิวันที่1เดือน9 62นะคะ78720มหาสารคามวันที่1เดือน9 2566นะคะ27209นะคะ นครราชสีมานะคะ1เดือน6 66นะคะ09791ค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ1เดือน9 67นะคะ60694นะคะ3ใน5บนมาเลขหามนะคะท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ2ตัวท้ายก็จะมี9นะคะภาคอีสานยังไงก็9กับ6นี่นอนมาแน่นอนนะคะแอดเชื่อว่านะคะมี9แน่นอนนะคะแล้วเราจะมาดูกันนะคะวันที่1เดือน6เดือนมิถุนายนนะคะบึงกาฬ จะมาตัวไหนนะคะท่านผู้ชมนะคะนี่ก็คือ แอดก็ ย้อนหลังให้ดู5ครั้งสุดท้ายนะคะที่สัญจรภาคอีสานนะคะ ดูมหาสารคามสิคะ9นะคะมาตลอดเลยนะคะดูมหาสารคาม09ลพบุรี89สงขลา09สุพรรณบุรี95ชัยนาท93สระบุรี91 101 94พังงาก็94รอดูบึงกาฬจะมาตัวไหนนะคะท่านผู้ชมเนาะ สถิติสลากสัญจรย้อนหลัง10ปีเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ9มา6ครั้งนะคะแล้วก็6นี่มา5ครั้งนะคะ กรุงเทพนะคะ วันที่2เดือน5 68นะคะ38806พังงาวันที่1เดือน3 68นะคะ89454เชียงใหม่นะคะวันที่1เดือน12 67นะคะ84361วันที่1เดือน9 2566นะคะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ60694นะคะ ชัยนาทวันที่1เดือน6 67นะคะ59342นะคะสงขลานะคะวันที่1เดือน3 67 60278นครราชสีมานะคะวันที่1เดือน12 66นะคะ09791สระบุรีนะคะวันที่1เดือน9 66 47891นะคะมหาสารคามวันที่1เดือน6 68 27209นะคะชุมพรวันที่1เดือน3 66 65255นะคะท่านผู้ชมนี่ก็คือสถิติสลากสัญจรย้อนหลัง10งวดเอามาให้ชมกันนะคะว่า9มา6ครั้งนะคะแล้วก็6มา5ครั้งนะคะ แอดเชื่อว่านะคะ 6 กับ 9 น่าจะนอนหมา มี 9 มี 6 แน่นอนนะคะ งวดนี้เนาะก็ลองพิจารณาดูนะคะ แอดก็เอามาแบ่งปันนะคะ เป็นแนวทางนะคะ อย่าลืมนะคะว่าสถิติย้อนหลังนี่ 9 มาตลอดเลยนะคะ ส่วนมากสัญจรนะคะ แอดสังเกตดูนะคะ 9 จะมาตลอดเลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณาดูนะคะว่าตัวเลขที่แอดเอามานำเสนอนะคะ สัญจรย้อนหลัง 10 งวดเนี่ยค่ะ ภาคอีสานนี่ แบบมามี9มี9ทั้งนั้นเลยนะคะ เลข 9 เลข 6 เนาะ อ้าวแนวทางสลากสัญจรนะคะ จังหวัดบึงกาฬงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะคะ จังหวัดบึงกาฬนะคะ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 เดือน 3 2554 นะคะ แล้วก็ ปีนี้เป็นปีที่ 14 ครบรอบ 14 ปีนะคะ ท่านผู้ชมแล้วผู้ว่านะคะ เกิด วันที่ 9 เดือน 2 2514 นะคะ ดูนะคะว่า ครบรอบ 14 แล้วท่านผู้ว่าก็เกิดพ.ศ. 2514 นะคะ แล้วก็อายุก็ 54 ย่าง 55 หรือ 50 ค่ะ ประมาณนี้นะคะเนาะก็มีอยู่ใน 514 นะคะ 5414 นะคะ ก็ตามนี้นะคะ โรงแรมนะคะเลขที่ที่จะไปโรงแรมนะคะที่จะไป ออกสลากสัญจรที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ เลขที่ 459 นะคะท่านผู้ชมจดเอาไว้ได้เลยนะคะเนาะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์ก็คือ 042 นะคะ แล้วก็แอดได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาใหม่นะคะ 380 แล้วก็ 76 นี่คือรหัสไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ 76 นี่คือข้อมูลมาใหม่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขก็มีประมาณนี้นะคะ สัญจรนะคะ แอดก็เอามาให้ดูแล้วนะคะ ย้อนหลัง 10 งวดนะคะท่านผู้ชม 9 มาตั้ง 6 ครั้งนะคะ แล้วก็ 6 มา 5 ครั้ง เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขน่าจับตามองมาก แล้วก็จังหวัดบึงกาฬนะคะ มีหินสามวาฬด้วยนะคะ แอดเชื่อว่าน่าจะ 9363 นะคะ ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าหินสามวาฬมี 3 ก้อนมี 3 และภูเขาก็คือ 9 นะคะ แอดเชื่อว่า 9 กับ 6 นอนมาแน่นอนค่ะ แอดก็ขอให้โชคดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ